เม วาสนา เพื่อนของมดดำคชาภา จากลูกชาวนาสู่มหารานี
เลย แล้วก็ไม่เคยอายเลยค่ะว่าตัวเองเป็นลูกชาวนา ความขยันนี่แหละค่ะ คือประตูที่ทำให้เราได้มีโอกาสหลาย ๆ ด้าน
เปิดเส้นทางชีวิตของคุณเม วาสนา จากลูกชาวนาที่ต้องหาเงินเรียนเองตั้งแต่ม สี่ สู่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เจ้าของสร้อยเพชร โลตัสอาร์ตเดอวิล มูลค่า ยี่สิบ กว่าล้าน
ยี่สิบสามล้านบาทตอนนี้อยู่ในมือของมหาราณีเมย์
ขับรถหรูราคาสุดอลังการ แถมประมูลทะเบียนรถมาอีกกว่า สิบเอ็ด ล้าน ซึ่งเธอทุ่มประมูลขนาดนี้เป็นเหตุผลของการลงทุน และที่สำคัญเป็นชื่อของคุณแม่เธอด้วยค่ะ ส่วนบ้านของเธอนั้นมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน มีของสะสมเป็นกระเป๋า Hermès ที่ทุกคนทราบกันดีว่ากระเป๋า Hermès แต่ละใบนั้นมูลค่าใบละหลายแสนถึงหลายล้านเลยล่ะค่ะ คุณเมย์ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย ครอบครัวของเธอทำนา ซึ่งคุณเมย์เองไม่เคยอายเลยที่จะบอกใครว่าเธอเป็นลูกชาวนา เธอเริ่มทำงานตั้งแต่อยู่ชั้นป หก และนั่งรถเข้ากรุงเทพเพื่อมาหางานทำตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี หรือตอนจบม สาม เพราะที่บ้านไม่มีเงินส่งเรียนต่อ เธอทำงานทุกอย่างโดยไม่เกี่ยงงาน เริ่มจากการเป็นพนักงานล้างจาน พนักงานเสิร์ฟ ขายของ ขายเสื้อผ้า เธอทำงานเก็บเงินส่งตัวเองเรียนจนเรียนจบปริญญาตรีจากราชภัฏ และงานแรกที่เธอทำหลังเรียนจบคือการเป็นเซลล์ ขายประตูหน้าต่างอลูมิเนียม แม้ไม่มีความรู้แต่ด้วยทักษะด้านการขายที่เป็นเลิศ ทำให้เธอเป็นเซลล์ที่ทำยอดขายได้อย่างโดดเด่นค่ะ จนถึงเวลาฟ้าเปิด เธอได้รับโอกาสจากบริษัทขายยา ซึ่งเธอเคยไปสมัครงานไว้เมื่อหนึ่งปีก่อน เรียกตัวไปสัมภาษณ์ และได้งาน ซึ่งเธอเองก็ทำงานอย่างเต็มที่จนสามารถสร้างยอดขายอันดับหนึ่ง จากนั้นเธอลาออกมาเปิดบริษัทของตัวเอง ชื่อบริษัทว่า Revomed ให้บริการด้านผลิตสินค้าความงามและอาหารเสริมแบบครบวงจร สิ่งหนึ่งที่คุณเมย์ให้ความสำคัญมากๆ นั่นก็คือการเรียน เพราะว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยละทิ้งมาโดยตลอด แม้ที่บ้านจะไม่มีเงินส่งเธอเรียน แต่เธอก็ยืนยันที่จะทำงานส่งตัวเองเรียนจนเรียนจบ คุณเมย์นั้นจบปริญญาโทสองใบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และเธอยังจบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ด้านการบริหารจัดการภาครัฐและภาคเอกชนด้วยค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้ความขยันและลงมือทำ ทำให้เธอมีวันนี้ที่ได้เป็น ซี อี โอ ของบริษัทชื่อดัง รวมถึงเป็นผู้ผลิตสินค้าความงามและอาหารเสริม รวมทั้งเธอยังเป็นนักปั้นมือทอง และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจของเหล่าเซเลบคนดังอีกด้วยค่ะ